สวัสดีค่ะมากันในเลขสามแปดแปดสามนะคะมีลูกค้าขอเข้ามาเลขนี้มันยังไงเลขนี้แม่หมอเคยทำนายคนที่มีเลขคู่นี้ไปเนาะว่าแบบโอ้โหเซ็กจัดเซ็กดีมากอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆมันเป็นเลขเสียนะจริงๆเบอร์ที่เซ็กดีแล้วเป็นเลขมงคลก็มีเยอะนะไม่ใช่แค่เลขนี้แต่หมายถึงว่าเลขนี้มันจะเป็นเอ่อความรักแบบ ชู้สาวด้วยรักซ้อนด้วยแล้วก็ค่อนข้างที่จะหมกมุ่นใครใช้เลขนี้ก็จะค่อนข้างจะหมกมุ่นเรื่องนี้นะคะอันนี้เป็นส่วนใหญ่นะทีนี้เรามาดูพลังงานโดยรวมเลขนี้กันเลขสามเป็นเลขพละกำลังเนาะเลขแปดเป็นดาวราหูเป็นดาวบาปพระเคราะห์ความลุ่มหลงความอะไรต่างๆทีนี้เลขสามกับเลขแปดมาประกอบกันก็จะกลายเป็นแบบพลังแห่งความลุ่มหลงพลังแห่งความทุ่มคนคนนี้จะเป็นยังไงอะเลขแปดใจร้อนใจร้อนมากใจใหญ่ด้วยเลขสามก็ใจร้อนอ้าวทีนี้ทั้งใจร้อนทั้งใจใหญ่มาเบิ้ลๆกันก็โหเลขคนที่มีเลขสามแปดแปดสามเลยค่อนข้างที่จะเป็นคนหัวร้อนง่ายใจร้อน เพราะว่าเลขสามกับเลขแปดเนี่ยโดยธรรมชาติมันอะมันเป็นเลขของความเลขสามเป็นเลขแห่งความเร็วด้วยนะไม่ใช่แค่ใจร้อนความเร็วกับความใจร้อนมาบวกกันก็ค่อนข้างที่จะ ใจร้อนมากตัดสินใจไวมากนะคะแล้วก็มีพลังค่อนข้างมีพลัง ก็จะดีดๆหน่อยคล้ายๆเลขสามเก้าเก้าสามแต่สามเก้าเก้าสามมันจะไปในทางที่สร้างสรรค์กว่านะคะเบอร์สามแปดแปดสามค่อนข้างจะไปในทางที่ ไม่ค่อยสร้างสรรค์เท่าไหร่อ่าแม่หมอพูดอย่างนี้ดีกว่าหมอพอจะมองภาพออกไหมว่าเลขที่แบบให้พลังงานเดียวกันอะแต่มันไปคนละทางอะมันเป็นยังไงเออทีนี้เลขสามแปดแปดสามเขาก็ข้อดีของเขาก็มีนะคือเขาจะเป็นคนทำอะไรแล้วทุ่มเทชอบใครก็ทุ่มเททำงานอะไรก็ตั้งใจทุ่มเทจะเอาชนะให้ได้จะทำให้ได้อันนี้ก็เป็นความมุ่งมั่นแต่แม่หมอว่ามันดู มันดูเป็นเชิงไม่ค่อยสร้างสรรค์นะทุกคนคือ อืมมันมันถือเป็นเลขไม่มงคลเท่าไหร่เนาะมันไม่มันไม่เป็นเลขที่พลังงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะแต่แม่หมอมองว่ามันไม่ได้ดีพอที่จะมาหยิบใช้เพราะว่ามันใจร้อนนะแล้วคนที่มีเลขนี้อ่ะ เอ่อคบจริงๆแล้วเถียงเก่งแล้วก็ชอบเอาชนะด้วยดุดันไม่ฟังเหตุผลขี้หึงด้วยนะใครมีเลขนี้ความรักคือเป็นคนขี้หึงมากรักใครทุ่มเทมาก อืมข้อดีของเขาคืออยากได้ก็ต้องเอาอะไรประมาณเนี้ยมันเป็นเชิงไม่สร้างสรรค์ด้วยแล้วก็เรื่องเซ็กเนี่ยค่อนข้างหมกมุ่นด้วยคือลูกค้าแม่หมอหลายคนมีคู่มีเลขคู่นี้ติดกันมามาดูเนี่ยอ๋อแม่หมอพอจะมองออกเลยว่าคนนี้แจ่มนะคนนี้ก็แจ่มจะแดมแจ่มว้าวอยู่นะแต่ว่าจริงๆแล้วอะเลขที่มันให้พลังงานของเรื่องเซ็กที่ดีแล้วเป็นในเชิงสร้างสรรค์มันจะมีคู่เลขมงคลคู่อื่นเยอะอยู่ไม่จำเป็นต้องเป็นเลขนี้นะคะเลขเสน่ห์เกือบทุกเลขอะใช้ได้หมดเลยนะคะก็อ่ะพูดสั้นๆแล้วกันสามแปดแปดสามประมาณนี้แหละเดี๋ยวค่อยไปเจาะลึกกันต่อเพราะว่าคิดออกแค่นี้ก็ขอบคุณที่ฟังจบนะคะฝากติดตามด้วยนะคะ ไอ จี berdede หกสามหกห้าค่ะ